Order ทีนี้ Order แล้วก็ to front เนี่ย to front to page เนี่ยหมายถึงเอามันขึ้นมาข้างหน้า เอาขึ้นมา มันขึ้นมาข้างหน้าแล้วตัวหนังสือมันจมลงไปแล้ว ตัวหนังสือจมไปปุ๊บเราจึงใส่เครื่องมือนี่เลย ลบออก ลบตัวหนังสือออกไปเลย เฮ็ดคือเก่าล่ะที่สำคัญก็คือว่าเราลบไปแล้ว ปุ๊บมันจะมีโหนดหลายแบบนี้ คือเก่าเลย
โน้ตเป็นปุ่มน้อยๆอันนั้น
มันจะเป็นโหนด มีโหนดหลายเราบ่อยากเห็นโหนดมันหลายเพราะว่า เส้นมันสิยึกยักยึกยัก ลบอีกแล้ว ลบโหนดแล้วบัดนี้ ลบโหนดไปเลย เส้นมันสิถ้ายิ่งโหนดหลายเส้นโค้งมันก็ยิ่ง บ่ค่อยเนียน
ครับ
แค่นี้พอแล้วคืนนี้พอแล้ว หมดแค่นั้นเส้นมันเลย แต่งเอาพอประมาณก็แล้วกันเนาะ แต่งรูปมันต้องใช้เวลา
ถ้าวางได้ก็ถือว่า สำเร็จขั้นต้นแล้วพี่
ก็ อันนี้ก็คือว่าที่รู้มาที่ว่าเคยเฮ็ดประจำ
ตัวนี้ก็ใส่เกี่ยวของพี่ก็ใส่กับตะยางบ่
เออตายางออกแบบตายาง แต่ว่า ไอ้ที่กูเฮ็ดนะกูจะให้มึงเบิ่งกูก็เฮ็ด เส้นส่วนมากกูเฮ็ดเส้นประมาณ บ่ค่อยได้แต่งรูปดอกแต่งรูปบ่เป็น แต่งรูปโอ้มันต้องใช้ ฝีมือ อย่างเส้นนี่ง่ายสุดแล้วอย่างเฮ็ดพระธาตุเนาะ อย่างเฮ็ดธรรมจักรอย่างเงี้ย อย่างนี้ต่อแต่บ่มีหยังแล้วนี่ก็คือแต่งไปเรื่อยๆ
ครับ แล้วใส่บนได้พี่ใส่บนใส่คือกันเฮ็ดอะไรครับ
ใส่บนหยัง
แบบตัวสมมุติตัวหนังสือเราอยากใส่ข้างบน
ใส่ข้างบนนี่ก็คือเฮ็ดคือกันนั่นแหละแต่ว่า
เราก็
เราสิบ่ต้องกลับตัวหนังสือ
อ๋อถ้าตัวข้างล่างมันสิยากกว่าข้างบนข้างบนนี่พิมพ์ไปได้เลย
ข้างบนพิมพ์เลยก็มาวางเลย เดี๋ยวเฮ็ดให้มึงเบิ่งแล้วกันเอ้า
ครับ แต่
วัดหยัง
ตัวอย่าง วัดอุดมสมพร
เอาไว้ก่อน คลิกออกคลิกตรงนี้ก็ได้ละ ตัวหนังสือกับตัวหนังสือเก่านะ ฟอนต์50 แล้วมึงพิมพ์มาได้มันจะมี มาสักหน่อยนะ แต่ที่นี่อันนี้มันอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่เอาดันมาถอยหลังคือเก่า
ดันด้วยการ
Object Order Object นี่เด้ back นี่เด้
ครับ ครับ
to back to back to off page เนี่ย โอ้ยเดี๋ยว ต้องคลิกรูปก่อน ถ้าเราสร้างอันใดเราต้องคลิก Object ตัวนั้นนะ เนี่ยเส้นมาแล้วเส้น
Object นี่คืออย่างพี่
Object ก็คือชิ้นงานเนี่ย
สั่ง Object สั่งปิดบ่ สั่งอะไรครับ Object
ก็คลิกมัน active ไปซื่อ
คลิกซะก่อน ครับ
คลิกตัวนี้มัน active ไปซื่อสมมุติมันจะเห็นเส้นมันดอกมันก็คลิกเส้น
ครับ
เนี่ยคลิกเส้นมันก็ได้ละ
อืม
มันก็ถอยถ้าผิดก็ถอย นี่ object ก็คือชิ้นงานนี่แหละชิ้นงานที่เราสร้างขึ้นมานี่แหละ ไอ้เนี่ยคือตัวนี้ถ้าเราจะเห็นตัวนี้ดอกเราสิเฮ็ดโค้งตัวนี้เราต้องคลิก
กดตัวนี้ก่อน
active มันก่อน ก็ ธรรมดานี่แหละมันก็สิมาเอง
อืมครับ
มาเอง
ตามทรงมันเลย
ส่งเรามาแต่ง ให้มันดูดีแต่ว่า ยังบ่ดูดีเราก็ ที่เสร็จเนาะ มาอีก ขนาดนี้แหละ คือนี่โคตร
ขนาดตัวหนังสือ
นี่ว่านี่ง่ายกว่า ง่าย
คือจั่งอันสระอุมันติดนะพี่เฮ็ดแต่ก่อนนะ คือจั่งสระอุมันติดขอบแม่นบ่ พี่สิตัดแต่เฉพาะตัวสระอุนั่นดึงลงมานะครับพี่เฮ็ดแนวใด
เออ
นะตอนนั้นนะ
เราต้องแยกก่อน อันนี้ก็บ่ยากดอกแต่ว่าเราต้องรู้จัก ไอ้ว่า มัน ตัวหนังสืออะ เอาเฮ็ดเบิ่งกันแล้วกันนี่เอาตรงนี้สมมุติ
ครับ
ตัวหนังสือมันติดกับขอบนี่เนาะ
แม่นครับ
ตัวหนังสือมันผูกกันกับขอบนี่ส่วน
ครับ
มากมันต้องผูกอยู่แล้วเพราะว่ามันใช้ตัวขอบนี่เป็นตัวจับ ความโค้งนะ
ครับ
เวลามันเอามาวางปุ๊บมันจะผูกกันเลยโดยอัตโนมัติ เสร็จแล้วเราก็ ไปที่ Object คือเก่า Break คอม
ตัวนี้ครับ
แต่ต้องสังเกตนะว่าเราคลิกถูกนะ ถ้าคลิกบ่ตรงเนี่ย บ่ตรงก็คือว่า สองอย่างนี่มันต้องรวมกันนะ
ครับ
สังเกตจากตัวจุด กับตัวขอบ Object มันต้องอยู่นำกันนะ สมมุติถ้าเราคลิกแต่เอาแต่ตัวนี้นะเอาแต่ขอบอย่างเดียวเนี่ยมันสิบ่ให้เราแยกเลย
ครับ
มันสิบ่ขึ้นคำสั่ง แต่ที่แน่ๆก็คือเราต้องคลิกตัวหนังสือเนี่ยมันสิขึ้นมาหมดเลย
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยเราคลิกปุ๊บมันจะมาผูกกับตัวนี้อีกเพราะว่าตัวนี้มันขึ้นสัญลักษณ์มาเนี่ย
อืมครับ
แต่เราก็อยากได้ตัวเทิงเนาะ เราก็ พยายามคลิกให้มัน
ขึ้นเฉพาะตัวนี้
ตัวนี้กับขอบ แต่ส่วนมากนะกูสิบ่เฮ็ดรวมกันไง กูสิบ่เฮ็ดรวมกันเพราะมันสิผูกกัน กูสิเฮ็ดแบบเฮ็ดทางเทิงให้ได้ก่อนสมมุติแล้วก็มาเฮ็ดทางใต้
ครับ
เพราะว่ามันจะได้แยกอิสระกันบ่ต้องมารวมกันนะ
เฮ็ดเทิงๆให้เฮ็ดให้มันจบไปเป็นงานไปเลย
แต่ส่วนมากกูเฮ็ดอย่างงี้นะ
ครับ
แล้วก็ถ้ามันได้อย่างงี้แหละเนาะ ได้ปุ๊บเราก็ใช้โปรแกรมนี้เลย Object Break off นี่ Break แยกปุ๊บ บัดนี้แยกปุ๊บแล้วมันสองอันนี้มันสิแยกจากกันแล้วเด้บัดนี้ คือมันเป็นอิสระจากกันแล้ว ถอยก่อน อิสระจากกันแล้วบัดนี้ เราสิแยกตัวหนังสือออกจากกันอีก เราก็ใช้คำสั่งเก่าหั่นล่ะ
ครับ
แต่ตัวหนังสือบัดนี้มันสิเด้งเด้บัดนี้
มันสิเด้ง
มันตัวนี้มันสิเด้งออกจากกัน ตัว อักษรนี่สิเด้งออกจากกัน
ครับ
เราก็ต้องขยับมา ขยับมา
อืมมันเด้งลักษณะนี้
มันเด้งออกเพราะว่ามันถูกแยกออกจากกันแล้วมันบ่ได้รวมกัน แต่ที่สำคัญคือนี่ไอ้ตัวเนี่ย
คือหยังครับบัดนี้ ขึ้นมาแปลกๆ
นั่นแหละ บางฟอนต์มันจะมีบางฟอนต์มันจะบ่มีเด้อ
เราก็ต้องทำการลบมันออกไป
ที่แน่กูลบมันลบบ่ได้นี่แหละ ตามที่กูคิดนะตามที่ความเข้าใจกูนะ มันเป็นไอ้ คือจุดอ้างอิงนะ คือจุดอ้างอิงว่า มันเป็น มันต้องอยู่ประมาณเนี่ยมันต้องมีอักษรอยู่ตรงนี้นำ กูก็บ่ค่อยเข้าใจอะไรดอกมันภาษาไทยเนี่ย
ครับ
มันเวลาแบ่งกันมันคือมันจะมีปัญหาแบบนี้แหละ